สวัสดีครับวันนี้ Safety Drink นะครับจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งของเครื่องกดน้ำนะครับ ขนาด ห้าสิบ จี เป็นเครื่องกดน้ำร้อนเย็นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เปิดฝาด้านล่างนะครับเปิดฝาด้านล่างตัวนี้เพื่อเป็นการ เปิดเครื่องนะครับเปิดหน้าเครื่อง ฝาตัวนี้เนี่ยจะมีน็อตยี่สิบสองตัวด้านล่างนะครับให้ใช้ไขควงสี่แฉกนะครับไขเข้าไปนะครับ พอเราไขสน็อตเสร็จแล้วนะครับเปิดฝานะครับเปิดฝาหน้านะครับจะเจอไส้กรองอยู่สี่ลูกนะครับไส้กรองสี่ลูกนี้มันจะต่อมาแล้วลูกค้าไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน ลูกค้าจะมายุ่งแค่ตัวนี้ตัวเดียวคือ membrane นะครับลักษณะหน้าต่างไส้กรองนะครับความแตกต่างนะครับระหว่างด้านท้ายนะครับ กับด้านหัวนะครับ เวลาใส่นะครับ ลูกค้าดึงกระบอกออกมานะครับ ปลดสายนะครับที่ตัวนี้นะครับตัวจุกตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป เราถึงดึงสายออกมานะครับ ดูนะครับนี่มัน ตรงนี้ผมอยากจะให้ลูกค้าดูนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เนี่ย ลูกค้าบางท่านทำไม่เป็นแล้วมันดึงไม่ออกแล้วไปฝืนดึงทีนี้ตัวล็อกตัวนี้มันจะหลุดออกมาทั้งยวงนะครับวิธีการถอดที่ถูกต้องนะครับ ให้ลูกค้า กดเข้าไปนะครับให้มันแนบสนิทกันนะครับแล้วค่อยดึงตัวออกนะครับสายมันถึงจะออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้อยู่นะครับ มันจะไม่สามารถดึงสายออกมาได้นะครับฉะนั้นลูกค้าต้องกดให้มันสนิทก่อนแล้วค่อยดึงสายออกมานะครับหลังจากดึงสายออกมาแล้วเปิดเลยครับหมุนที่หัวครับ นะครับ ไส้กรองเนี่ย เนื่องจากว่าไส้กรองตัวนี้เราจะจะไม่แกะพลาสติกออกนะครับแต่ว่า เราจะวิสอนวิธีสาธิตให้ให้การใส่ว่าให้ใส่ยังไงนะครับ ที่ใส่นะครับหลักการใส่ ให้ดูด้านล่างนี้นะครับเป็นหลักที่มีลูกยางอยู่ ให้ใส่ลงไปในลักษณะนี้นะครับ พอใส่ไปแล้วมันจะอยู่ลักษณะพอใส่ลงไปแล้วจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นะครับอย่าใส่สลับด้านกันนะครับต้องให้ใส่ใส่ให้ถูกต้องตามนี้นะครับพอใส่เสร็จแล้วสมมุติว่าเราใส่เสร็จแล้ว ใส่ไส้กรองเสร็จแล้ว ให้ประกอบกลับเข้าไปที่เดิม นะครับหมุนกลับเข้าไปให้แน่น เสร็จแล้วให้ประกอบกลับเข้าที่เดิมดันสายให้แน่นนะครับเพื่อกันน้ำซึมนะครับพอหลังจากนั้นแล้วให้ดันกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับจะมีรูน้ำเข้ากับรูน้ำออกอยู่นะครับให้ดูนะครับ อินเลนนะครับกับตัวนี้นะครับน้ำทิ้งนะครับ ตัวนี้คือน้ำเข้าคือน้ำดีนะครับน้ำประปาที่เราต่อเข้า ให้เสียบเข้าทางนี้นะครับ ตัวนี้คือน้ำดีนะครับเส้นนี้คือน้ำดี ส่วนเส้นนี้คือน้ำทิ้งรูน้ำทิ้งอยู่ด้านล่างนะครับ พอเราต่อเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นให้เปิดเครื่องครับให้เสียบปลั๊กนะครับแล้วเดินเครื่อง ที่เราหลังจากที่เราต่อสายน้ำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพอเราเปิดใช้งานเนี่ยพอเราเสียบปลั๊กเสร็จปั๊บเครื่องมันจะทำงานโดยอัตโนมัติเลยเรื่องความเย็นนะครับส่วนเรื่องของน้ำร้อนจะมีสวิตช์ตัวนี้ควบคุมอยู่นะครับผมแนะนำว่าขั้นตอนแรกที่ว่าเพิ่งจะเริ่มเปิดใช้งานสวิตช์ตัวนี้นะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับรอจนแน่ใจว่าในหม้อน้ำเนี่ยมันมีน้ำแล้ว ถึงเปิดสวิตช์ตัวนี้เพราะเนื่องจากว่าสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ตัวทำความร้อนนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องมันยังไม่มีน้ำในหม้อต้มร้อนเนี่ย มันจะทำให้เครื่องเนี่ยตัดนะครับและเครื่องไม่ทำงานนะครับฉะนั้นอย่าเพิ่งเปิดรอจนกว่าน้ำจะเต็มแล้วค่อยเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับหลังจากประกอบเสร็จแล้วใส่ไส้เสร็จแล้วต่อทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราทำการปิดฝานะครับ โอเคครับถือว่าเป็นการจบการติดตั้งนะครับ เครื่องกดน้ำร้อนเย็น ห้าสิบ จี นะครับของ Safety Drink ครับ